คันสีดำนะครับ Attitude นะครับ Dark นะครับ Mica ถึงแม้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ใน Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบถ้วนนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อแบบ wireless ไร้สายได้ Apple สามารถทำได้นะครับ ในตัว Android ยัง อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Air แยกออกมานะครับ มีโซนด้านหลังอีก 1 โซนนะครับ ตำแหน่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะการสามารถที่จะลากนะครับ ตัวเบาะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อึ๊บมาลากให้สุดแบบนี้ และเราสามารถที่จะปรับ นี่ครับ เอาหัวหมอนคือใครชอบรถแบบ 3 แถวแบบ มี ambient light เห็นไหมฮะ มี ambient light มาให้ คลิปนี้เพจจะพาทุกคนครับ มารู้จัก All New Innova Zenix จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกัน เดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียง โดยคันที่เราเห็นอยู่คันนี้นะครับ เป็นคันสีดำนะครับ Attitude นะครับ Dark นะครับ Mica นั่นคือมาเป็นสีดำ และรุ่นที่เราจะได้รีวิวให้ทุกคนดูในคลิปนี้ เป็นตัว 2.0 HEV Smart นั่นเองครับ เรามาดูหน้าตากันสักหน่อยนะครับ หน้าตาอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเทียบกับในตัวท็อปที่เป็นตัวพรีเมียมอาจจะมองเหมือนกันไม่ได้แตกต่าง โคมไฟคู่หน้าเป็นแบบ LED Multi Reflector มีไฟ Daytime นะครับ เล็กๆ อยู่ตรงนี้แต่สว่างนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเราจะเห็นเรื่องของตัวไฟเลี้ยวที่ให้มาเป็นเส้นยาวขนาดใหญ่ และมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุด พร้อมกับไฟ fog lamp ที่เป็นแบบ LED มาให้ แต่ที่เราต้องบอกแบบนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมากับสีดำด้านนะครับ เป็นตัวพลาสติกนะครับ จุดนี้อีกจุดหนึ่งแต่เราจะต้องบอกแบบนี้ว่าในตัว กระจังหน้าตัวกล้องไม่มีมาให้นะครับเนี่ยกล้องไม่มีมาให้ไม่เหมือนในตัวท็อปพรีเมียมแล้วก็ตัวเรดาร์ถูกซ่อนอยู่ด้านข้างนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ยการถูกออกแบบการตกแต่งนะครับจะเป็นสไตล์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อดีกว่าครับสิ่งแรกที่เราจะต้องบอกกันนะครับ เราต้องให้ทุกคนดูกุญแจรถในรุ่นนี้สักหน่อยนะครับ การออกแบบกุญแจของเขาสวยงามไหมด้านหลังจะมีคำว่า Innova แบบนี้ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ล็อกรถเพราะว่าพี่นัทนะครับจากช่องวงยังอยู่ คราวนี้เราจะมาดูการดีไซน์จะมีความคุ้นเคยในสไตล์แบบรถ MPV นะครับ แต่ว่าในความสูงของตัวรถที่เราจะคุ้นเคยว่าเป็น body on frame นะครับ ตัวรถจะดูโย่งๆ แต่พอมาตัว Innova ใหม่คันนี้นะครับ กลายเป็นแบบ monocoque ตัวรถไม่ได้เป็นแบบ body on frame แล้ว ตัว ground clearance นะครับจะมีความเตี้ยลงมาอยู่เพียงแค่ 160มิลลิเมตรความยาวของตัวรถนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย4เมตร70นะครับความกว้าง1เมตร80และความสูง1เมตรเกือบ1เมตร80นะครับ1790 และที่สำคัญฐานล้อคันนี้นะครับอยู่ที่ 2,850มิลลิเมตรต้องบอกเลยนะความกว้างขวางมันจะกว้างขนาดไหนนะครับเราไล่ไปดูอย่างที่เห็นที่ล้อนะครับล้อให้มากับขนาด 18 นิ้วยางนะครับ225 50 R18 ให้มาเป็นดิสเบรคคู่ช่วงล่างเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็น 21555 R17 เท่านั้นนะครับเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างและยางที่ให้มาเป็นยางดันลอปเลยนะครับตัว SP Sport ด้วยนะครับก็ให้ความนุ่มนวลแล้วก็เงียบนะมาให้การตกแต่งนะครับเราจะเห็นว่าการตกแต่งซุ้มล้อนะครับจะมีการตกแต่งเป็นคิ้วสีดำด้านนะครับ น่าเสียดายที่ตัวสีของรถและสีตัวคิ้วเนี่ยมันมีความกลืนกันไปสักหน่อยหนึ่งอาจจะดูแยกกันไม่ออกแต่ว่าเราจะเห็นว่าวัสดุการตกแต่งตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านไล่ลงมานะครับตัวชายล่างนะครับหรือสเกิร์ตด้านล่างจะมีความเว้าเห็นไหมครับถูกออกแบบแบบแปลกตามากโดยแพลตฟอร์มอันนี้เป็นแบบแพลตฟอร์ม TNGA นะครับหรือตัว GAC นะครับก็จะใช้แพลตฟอร์มเดียวที่อยู่ในตัว Corolla Cross หรือในตัว Corolla เพราะว่ารถรุ่นนี้ถือว่าอยู่ใน C segment นั่นเองนะครับและมาดูด้ามจับเปิดประตูครับจะมีมาเป็นสีเงินนะครับตกแต่งเข้ามานะครับสามารถที่จะแตะล็อกรถสามารถแตะที่จะเปิดประตูแบบนี้ได้เหมือนกันอันนี้นะครับเจ๋งมากและเราไล่มาจุดหนึ่งที่เราต้องบอกแบบนี้นะครับในรุ่น Smart หรือในรุ่นพรีเมียมจุดแตกต่างคือเรื่องของกล้องเราจะสังเกตได้นะครับว่าตัวรถเนี่ยในรุ่น Smart รุ่นเริ่มต้นจะไม่มีกล้องข้างมาให้ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED อย่างนี้มีให้สัญลักษณ์ไฮบริดนะครับที่ทุกคนคุ้นเคยมีมาให้กระจกมี Blind Spot Warning มาให้เราไล่มาดูนะครับด้านบนจะไม่มี roof rail นะครับรถจะดูสูงอย่างนี้แต่ก็ไม่มี roof rail มาให้นะครับอันนี้อาจจะต้องซื้อแยกและการตกแต่งของกระจกนะครับเราจะเห็นการตกแต่งโดยการใช้เป็นสีเงินโครเมียมมาให้และประตูแถวที่2ถูกพัฒนาให้ดูมีความกว้างขวางนะครับสามารถที่จะเข้าออกง่ายๆเนี่ยดูพี่นัทเข้าไปนั่งนะครับก็จะมีความกว้างพอสมควรเอาล่ะเราไล่มาดูล้อหลังกันอีกต่อหนึ่งนะครับล้อหลังก็ให้ยางมาล้อมาขนาดเดียวกับคู่หน้านะครับแต่ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam มีดิสเบรกมาให้นะครับเนี่ย225 50นะครับ R18 ก็ต้องถือว่าให้ยางมาขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับจากที่แต่ก่อนมันเพียงแค่ 17 นิ้วนะครับแล้วก็การตกแต่งนะครับด้านหลังก็จะมีซุ้มเป็นพลาสติกรองรับนะครับมาจนถึงตรงกันชนด้านท้ายพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ เราจะเห็นนะครับว่าด้านท้ายเนี่ยถูกออกแบบมาถ้ามองไปรุ่นน้องเขาหรือรุ่นน้องสุดก็คือ Veloz นั่นเองจะมีความใกล้เคียงกันจะมีเส้นของตัวโคมไฟชุดหลังเนี่ยลากยาวมาแต่ว่าเราจะเห็นเป็นไซส์นะครับเป็นไฟ LED แบบ Light Guiding นะครับมาให้แบบนี้นะครับไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดไส้ไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับแยกกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญชุดตัวฝาท้ายนะครับจะมีตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้มาให้ก็จะเพิ่มความหรูหราอันนี้ก็จะแปลกตาไปนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีกล้องนะครับมาให้ในรุ่นนี้นะมีกล้องหลังมาให้นะครับกล้องรอบคันไม่มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญด้านบนนะครับไฟเบรกดวงที่3พร้อมกับสปอยเลอร์นะครับมีมาให้แบบนี้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับเราไล่มาดูด้านล่างมีจุดหนึ่งที่จะต้องให้ทุกคนดูครับเซ็นเซอร์ครับเรามานับเซ็นเซอร์กันนะครับด้านข้างมี1จุดนะครับ1 2 3 4 5นะครับในรุ่นนี้นะด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับอยู่ที่5จุดพร้อมกับไฟนะครับ ต้องบอกว่าเป็นไฟ fog lamp ด้านหลังนั่นเองนะครับเป็นสีแดงมาให้และที่สำคัญรถรุ่นนี้สามารถที่จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเราสามารถคลิกเซ็นเซอร์เปิดได้นะครับเมื่อเรานะครับใช้เราต้องล็อกรถก่อนนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเตะแล้วก็เตะเปิดนะครับแต่บังเอิญพี่นัทอยู่เราให้ทุกคนดูตอนที่พี่นัทเปิดละกันนะครับคราวนี้เราสามารถที่จะกดเปิดจากตรงปุ่มได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ายกขึ้นมาเราจะเห็นนะครับตัวเบาะแถวที่3นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็การพับเบาะแถวที่3บอกแล้วว่าสามารถพับได้แบบ50แล้วหัวหมอนอาจจะแปลกประหลาดซะหน่อยนะครับมันจะอยู่กึ่งกลางนะครับเราก็สามารถดึงจากตรงนี้แล้วก็พับจากตรงนี้ได้เรามาดูช่องเก็บของครับ มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวยางอะไหล่ไปไหนนี่เราไล่มาดูด้านล่างครับ พอหลังจากที่เราจะเห็นกันชนด้านนี้ที่มีเซ็นเซอร์เป็นสีดำด้านไล่ลงมายางอะไหล่อยู่นี่ครับและท่อไอเสียอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองแล้วเวลาเราจะเอายางอะไหล่ลงยังไม่เคยเอาลงแบบนี้ซะด้วยสิเพื่อนๆลองใครที่ดูอยู่ก็ลองแนะนำมานะครับเอาลงยังไงฮะแบบนี้นะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับเปิดประตูออกมานะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าการตกแต่งในรุ่น Smart เนี่ยจะมาแบบสีเดียวก็คือสีดำนะครับวัสดุเป็นแบบ soft touch นะครับแบบนี้นุ่มๆนะครับนี่เราก็จะมีสีเงินโครเมียมนะครับเข้ามาตกแต่งนะครับมีคิ้วสีเงินมาให้พร้อมกับที่เปิดนะครับตัวหน้าต่างไฟฟ้าหน้าต่างเป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นออโต้มาให้นะครับปุ่มปรับกระจกไฟฟ้ามาให้ปุ่ม Unlock Lock มีมาให้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ภายในนะครับของเจ้าตัว Innova นะครับในรุ่น Smart เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับโทนภายในเนี่ยจะถูกออกแบบมาเป็นแค่สีเดียวคือสีดำจะแตกต่างจากในตัวรุ่นท็อปที่จะมาแบบ two-tone นะครับในตัวพรีเมียมเอาล่ะเรามาดูก่อนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ3ก้านนะครับทุกอย่างถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับคันนี้คือ All New แพลตฟอร์มใหม่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นตัวคอนโซลด้านหน้าจะมีความแปลกนิดนึงพอคันเกียร์เนี่ย นะครับขึ้นมาอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้ามาเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางจะเว้านะครับ อันนี้คือ layout ใหม่ที่แบบเฮ้ยอลังการสวยงามเหลือเกิน หน้าจอมา 10.1 นิ้วนะครับ ตรงกลางเป็นแป้นยกขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะแบบเอ๊ะมาในสไตล์เดิมไหม แต่ถูกออกแบบดีไซน์นะครับ ไม่ใช่เอากล่องมาวาง อันนี้ถือว่าโอเค แล้วก็ตัว interface ของเขานะครับ เป็น touch screen สีนะครับ แต่ว่าเรายัง ไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะครับ เนี่ยมี widget มี wallpaper มีอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะ setting อะไรต่างๆ ได้มี preview ได้ด้วยเห็นไหมมี wallpaper อย่างนี้ hard switch นะครับ ตัวบวกลบ volume มีหน้า home มีนะครับ กลับมามี นี่นะ มี power นะครับ เปิดปิด on ปิดเสียงนะครับ มีมาให้ โอเค นี่คือลูกเล่นหน้าจอ 10 นิ้ว และมาเชื่อมต่อกับหน้าจอ display ที่มีขนาด 7 นิ้วตรงกลาง ซึ่งคราวนี้หน้าจอมาเป็นแบบสีนะฮะ เป็น4สีเลยนะ น่าจะมากกว่า 4 สีด้วยซ้ำ เพราะว่าเป็นหน้าจอสีที่เราสามารถจะเลือกนะครับ ฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ เนี่ยเราสามารถกดปุ่มนะครับ เนี่ยตรงข้างนี้หรี่ลดแสงได้นะครับ ตรงนี้หน้าจอ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยพอรถเราอ่ะเป็นไฮบริด หน้าจอมุมซ้ายจะมีเรื่องของการชาร์จ มีเรื่องของ Eco มีเรื่องของ Power เข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ส่วนสวิตช์ต่างๆของตัวรถมีมาให้ ตัวหน้าจอฟังก์ชันจะใช้ควบคุมนะครับจากตัวพวงมาลัย โดยทางด้านขวาที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบ Cruise Control นะครับ เข้ามาโหมดต่างๆนี่เลือกของเบรกเพลงนะครับ มันก็สามารถจะ setting เลือกได้อะ เราลดเสียง คือเอางี้ง่ายๆว่าฟังก์ชัน Layout ต่างๆ คล้ายกับใน Toyota Veloz แล้วก็คล้ายกับเจ้าตัว Yaris Ativ นะครับ ที่จะมีฟังก์ชันในเรื่องของเสียงในโหมดอยู่ด้านล่าง ด้านบนตรงนี้เป็นเรื่องของ Cruise Control มีมาให้เซ็นเซอร์นะครับเลนนะครับ ตัวเตือนออกนอกเลนมีมาให้ ส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันเมนูนี่ที่จะใช้บนหน้าจอนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกนะครับเนี่ย เลือกค่าต่างๆนะ LDA เห็นไหมตัว Lane Departure Warning นะครับ แล้วก็ในรถรุ่นนี้มี Blind Spot Warning มาให้นะครับ ถึงแม้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ใน Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบถ้วนนะครับแล้วมาดูตรงกลางกันบ้างนะครับ Air นะครับ Air เป็นแบบ auto Hard Switch ในการเลือกฟังก์ชันของ Air มีมาให้นะครับ อยู่ตรงนี้คันเกียร์นะครับ เป็นกดปุ่มแล้วก็เลื่อนลงนะครับ จะเป็นเหมือนขั้นบันไดนิด ๆ แต่ว่าไม่ใช่ขั้นบันไดจ๋า มี P มี R มี N มี D แล้วก็ตบมาทางขวาสุดก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ มีมาให้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามาให้ auto brake hold มาให้ Drive Mode มีมาให้ EV Mode ก็มีนะครับ Traction Off อยู่ตรงนี้ ช่องต่อ USB นะครับ มีมาให้ 2 ช่อง ถ้าเราจะช่องเสียบกับตัว Apple CarPlay ก็ใช้ช่องนี้นะครับ USB Type A และต้องบอกแบบนี้ว่าในการเสียบ ใช้ในตัว Apple CarPlay นะครับในตัวมือถือเราสามารถเชื่อมต่อแบบ wireless ไร้สายได้ Apple สามารถทำได้นะครับในตัว Android ยัง อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของในรถรุ่นนี้เหมือนกัน เอาล่ะ เรามาดูช่องกลางครับ ตัวกุญแจของเขาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วเห็นไหมจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นั่นเอง ที่เท้าแขนมีมาให้นะครับ คราวนี้พี่เอ๋ขออนุญาตพามาดูมุมด้านซ้ายนิดนึง มุมด้านซ้ายนี่ มีช่อง AC outlet นะครับ มีตำแหน่งที่วางเก็บของนะครับ วางมือถือสมมติพี่เอ๋วางมือถือ ก็วางมือถือได้ประมาณนี้หรือลงไปแบบนี้ได้เลยนะ เป็นหลุมลงไปก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดูโอเคมากนะครับ แล้วก็มันมีจุดหนึ่งที่เราจะมีช่องวางแก้วน้ำเดี๋ยวพี่เอ๋ให้ดูนี่ครับ มีช่องวางแก้วน้ำตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเด้งนะเก็บนะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่ง คนขับก็มีนะครับ เราจะดูการออกแบบวัสดุด้านหน้าตรงนี้เป็น soft touch soft touch นิ่มๆนะ อันนี้ดูโอเคนะครับ มีด้านข้างนะ เอาละเรามาดูด้านบน ด้านบนเราจะเห็นนะครับว่ามีกระจกมองหลังนะครับ การตัดแสงก็ยังเป็นแบบป๊อกแป๊ก พร้อมกับตัวข้างบนนี้เป็นกล้องด้านบนนะฮะ จะมีกล้องอยู่ 1 ตัวนะครับ คอยจับในเรื่องของระบบความปลอดภัยมาให้ ด้านบนเพดานไฟเพดานล่ะ นี่ไฟเพดานเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็น LED ไล่ลงมาดูม่านบังแดด ม่านบังแดดให้มาเป็นไง มีไฟมาให้ มีกระจกนะครับ มีมาให้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ครบถ้วนนะครับ แล้วพร้อมกับถ้ามองไปที่จับมีมาให้ครบทุกตำแหน่งนะครับ เนี่ย มาให้อันนี้ถือว่าเจ๋งดีนะครับ นี่คือโดยรวมของด้านหน้าที่บอกแบบนี้อีกอันนึงนะครับ ตรงตัว ที่นั่งเราในตัวคนขับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้นะครับ 6 ทิศทางนะครับ อันนี้ดีจริงๆนะครับ สูงต่ำนะครับ เข้าออก และตัวพวงมาลัยย้ำอีกทีหนึ่งสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะครับ สามารถเข้าออกได้แบบนี้ แล้วก็สูงต่ำได้ ตัว Push Start ถูกซ่อนอยู่ด้านหลังด้านนี้ เผื่อใครไม่เห็นนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองครับ และเรื่องเครื่องเสียงนะครับ มีมาให้ในรถนะ มีลำโพงทั้งหมดอยู่ 6 ตำแหน่งนะครับ คือมีตรงเสา A นะครับ ตรงคอนโซล แล้วก็ตรง ตัวแผงประตูนะครับ พร้อมกับทางที่อยู่ด้านหลังนะครับ และเมื่อเราเข้ามาอยู่ในแถวที่2นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าจุดเด่นใน Innova ในตัวใหม่เนี่ย นั่นคือเรื่องของการที่จะให้เบาะด้านหลังมาเป็นแบบกัปตันซีท สามารถแยกซ้ายขวาได้อิสระ มีช่องกลางให้เราเดินนะครับ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือแอร์แยกออกมานะครับ มีโซนด้านหลังอีก1โซนนะครับ ตำแหน่งก็อย่างที่ทุกคนเห็น อ่ะ กระเถิบให้นะ อึ๊บ มาดูครับ นี่ครับเราจะเห็นนะครับแอร์แยกเป็นโซนนะครับด้านหลังสามารถที่จะ auto ก็ได้ off ปิดก็ได้นะครับและมี USB Type C มาให้ถึง2ตำแหน่งนะครับเนี่ยถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดีเห็นไหมดูสิและพร้อมกับมีถาดครับ วางของวางแก้วน้ำมาให้อันนี้เป็นจุดเด่นที่ดีมากแต่ว่าการใช้งานก็นี่นะครับนี่แข็งแรงนะครับและการเก็บครับก็ไม่ยากก็คือเพียงแค่กดนะครับมีสวิตช์อยู่แล้วก็ดันลงมาก็จะพับนะครับและที่สำคัญเราจะเห็นนะครับมีที่ เท้าแขนมาให้นะครับทุกตำแหน่งก็นั่งอย่างสบายอันนี้ถือว่าดีนะครับมีมาให้และตัวลวดลายเบาะนะครับที่มาอยู่ในด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะลายเดียวกับในตัวเบาะคู่หน้านั่นเองและจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของรถรุ่นนี้นะครับมันคือการสามารถที่จะลากนะครับตัวเบาะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต มาลากให้สุดแบบนี้และเราสามารถที่จะปรับ นี่ครับเอาหัวหมอนคือใครชอบรถแบบ3แถวแบบ 3แถวแบบ7ที่นั่งแบบพี่เอ๋นะนี่เราต้องเล่นอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม นี่ครับแล้วตัวเบาะสามารถที่จะพับเรียบทุกคนจะเห็นไหมนี่ครับมันสามารถที่จะเข้าไปนั่งด้านหลังมาเดี๋ยวเรามาดูกันพี่เอ๋จะนั่งด้านหลังนะครับ แล้วก็ถ้าใครจำได้ในตัว Veloz นะครับก็สามารถจะปรับได้หลายที่นั่งขออนุญาตถอดรองเท้าทุกคนจะได้เห็นนี่ครับ นี่เป็นไงนั่งคือตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ว่ามีความกว้างขวางกว่า Toyota Veloz เยอะมากๆตัวรถยาวมากๆนะครับใหญ่มากเนี่ยความกว้างขวางการนั่งสะดวกสบายแบบเนี่ยหัวหมอนมีมาให้ครบทุกตำแหน่งเจ๋งป่ะเนี่ยคือจุดหนึ่งที่อยากจะเอามา present ว่าการนั่งในเบาะแถวที่3ทำได้อย่างดีนะครับสมมุติว่าพี่เอ๋ จะนั่งในเบาะแถวที่3ขออนุญาตเอาขึ้น ก็ลำบากนิดนึงนะ มันต้องมีคนช่วยด้านหน้า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค เลื่อนเบาะไป เห็นไหมครับตำแหน่งที่เข้ามาด้านหลังจะเห็นว่ากว้างและรางเบาะ นะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสิ่งฝุ่นสกปรกต่างๆตรงนี้นะฮะ นี่ มาดูดิ กว้างแบบ โคตรกว้างนะครับมีช่องวางแก้วมาให้นะครับทุกตำแหน่งตัวพนักพิงเบาะแถวที่3พับเป็นแบบ 50-50 พับลงมาก็จะราบเรียบไปเลยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับเรายังมีอีกคลิปหนึ่งที่จะเป็นในตัวรุ่น พรีเมียมตัวท็อปนะครับก็ลองไปดูกันแอร์ที่เราบอกกันว่าปรับตรงกลางเนี่ยช่องแอร์จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ช่องแอร์จะอยู่ด้านบนนี้นี่ที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็ที่จับมีมาให้ที่สำคัญในรุ่นนี้มี Ambient Light เห็นไหมฮะมี Ambient Light มาให้ แต่สำหรับพี่เอ๋ดูแล้วมันไม่เนียนเท่าไหร่มันไม่ค่อยสวยอะแต่ว่าเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้นะครับก็มาช่วยเวลาเรานั่งในเวลาค่ำคืนก็อาจจะเป็นดีแต่ไฟเนี่ยเพดานเนี่ยมีมารอบคันด้านหลังมีมาให้เป็นหลอดไส้ด้านข้างมีมาให้เป็นหลอดไส้นะครับก็จะร้อนๆนิดนึงนะครับเครื่องยนต์ที่เห็นนะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเบนซิน 2.0 ลิตรที่บอกว่าเอามาจาก Lexus และเอามาพัฒนาต่อนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์บล็อกไฮบริดต้องบอกว่า layout โคตรกว้างอ่ะดูดิเครื่องถูกซ่อนลงไปแบบต่ำลงมาเพื่อให้เพิ่มพื้นที่อย่างเงี้ยแน่นอนว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำการเกาะถนนน่าจะดีนะครับดูดิเวิ้งว้างมากเลยนะครับแล้วก็แรงม้าของเขาอยู่ที่186แรงม้าแรงบิดของมอเตอร์นะครับอยู่ที่206นิวตันเมตรรองรับน้ำมันได้ E10 ถังน้ำมันคันนี้นะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องน่าสนใจมากๆเพราะว่าถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่52ลิตรครับแล้วก็สามารถมีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 21.3 ลิตรต่อกิโลทั้ง2รุ่นนะครับทั้งรุ่นตัวท็อปนะครับในตัวพรีเมียมและในรุ่น Smart นั่นเองครับและนี่คือตัว All New Innova นะครับใน 2.0 HEV Smart นั่นเองครับเพื่อนๆตอนนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับราคายังไม่เปิดเผยออกมาคลิปนี้ออกไปเนี่ยแต่ก็น่าจะพร้อมราคาถูกต้องนะเดี๋ยวตัวน่าจะประกาศแบบนั้นนะครับดูแล้วราคาพอใจไหมกับรุ่นนี้แน่นอนครับรุ่นเดิมเนี่ยนะครับคาดการณ์นะครับมันอยู่ที่1.2 ล้านถึง1.4 ล้านแต่ในรุ่นนี้ในตัวรุ่นรองท็อปเนี่ยราคาอาจจะกระเถิบไปอยู่ที่ 1.3 ล้านไปจนถึง 1.5 ล้านในตัวพรีเมียมไม่รู้ราคาที่เราพูดอยู่ตอนนี้เป็นการคาดเดาแต่ตอนที่คลิปนี้ออกไปราคาเปิดตัวมาแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะใส่ราคาไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในตัว Innova นะครับ HEV Premium กันต่อครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ